อ้าวกาแฟเย็นมาแล้วจ้ะป้า
อืม ไม่หวานนะ
ไม่หวานวันนี้อากาศดีด้วยนะเนี่ย ว่าแต่ป้าไปไหนมาเนี่ย อุ้ย ป้า
อืม
นั่นไอออฟหวยไอซ์ใช่ไหมน่ะ
ใช่ ไอ้เนี่ยมันขยันส่งอาหารทั้งวัน ไม่รู้ไอ้ไอ้มันคิดยังไงนะเนี่ย มันถึงเลิกกับไอ้ออฟน่ะ
ก็ไอไอซ์เป็นคนหัวสูงทะเยอทะยานพอเจอคนรวยเข้าหน่อยนึงก็ทิ้งไอออฟไปอยู่กับคนรวยๆอ่ะ
อืม ไม่น่าเลยเนาะ
อืมคนมันหัวสูงก็อย่างนี้แหละ
อืม
สวัสดีครับร้านสกายคอฟฟี่ป่ะครับ
อ๋อใช่จ้า
พอดีผมเอาอาหารมาส่งครับ
อ๋อกำลังรออยู่พอดีเลยจ้ะ ขอบใจนะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับ
จ้า
เอาออฟ
เอาไอ้
ยังส่งอาหารเหมือนเดิมอีกเหรอ ไม่คิดจะเปลี่ยนอาชีพบ้างเลยหรือไง
ใครอะไอ
อ๋อ ผัวเก่าเราเองแหละ ขับรถส่งอาหาร อาชีพที่คงต้องทำไปจนมันตายอะนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าอนาคตอ่ะจะได้ร่ำรวยแบบคนอื่นเขาหรือเปล่า
ชีวิตไอ้ก็คงสุขสบายแล้วสินะคงจะไม่ลำบากเหมือนเดิม
แน่นอน ก็เพราะว่าเราคิดถูกไงตั้งแต่เราเลิกกับออฟไปอ่ะชีวิตเราก็สบายนะ ถ้าเรายังทนคบกับออฟอยู่อ่ะป่านเนี้ยเราคงได้อดเช้ากินค่ำไม่ก็อดตาย และที่สำคัญนะ อาชีพกระจอกกระจอกอย่างออฟอะไม่รู้ว่าจะทำให้เราสบายได้หรือเปล่า ต้องสนใจหรอไอาย กินกันเถอะ ป้าคะขอขนมด้วยค่ะ
จ้า
สวัสดีครับอาหารมาส่งครับ ครับผม สวัสดีครับ
เฮ้ยไอ้นั่นผัวเก่าแกอีกแล้วเนี่ย
ก็ต้องไปทุกที่แหละอาชีพส่งอาหารอะหาเช้ากินค่ำถ้าไม่ทำก็อดตายอะแก เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ ค่ะที่รัก
ที่รักผมสั่งอาหารมาให้คุณแล้วนะ คุณจ่ายเงินด้วยนะครับ
อ๋อได้ค่ะ โอเคค่ะ อ่ะเงินค่าอาหาร ไม่ต้องทอนนะเราให้ติป เพราะว่าเราอะไม่ชอบพกเงินเศษเงินเหรียญให้หนักกระเป๋า รับไปสิ เอาไป
ขอบคุณนะครับ
บายเราไปกินข้าวเถอะหิวอ่ะ
คงไม่มีเหตุผลอะไรหรอกครับ ที่ผมจะไม่รักคุณ ผมคิดถึงคุณทุกวันเลย งั้นเอาเป็นว่าเย็นนี้เรามาเจอกันโอเคไหมครับ โอเคครับ
นี่ รักกันมากขนาดนั้นเลยเหรอถึงต้องพิสูจน์ให้เห็นกันที่บ้านเนี่ย คุณนอกใจฉันบี
คุณอย่าเรียกว่านอกใจเลยดีกว่า อย่างคุณน่ะต้องเรียกว่าไม่มีในหัวใจผมเลยดีกว่ามั้ง ยังจะรู้สึกดีมากกว่านะ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาไง แล้วคุณควรคิดสมัยนะ ว่าคุณจะเอาไงกับชีวิตของคุณ เลขอย่าง คงไม่ต้องให้ผมบอกนะ ว่าประตูอยู่ทางไหน
บีคุณจะทิ้งฉันไปเหรอไม่ได้นะบี
เฮ้ย
บี
เยอะว่ะ
บี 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 แม่ทำแบบนี้ดิ โอ้ยเป็นอย่างนี้แล้วฉันจะอยู่ยังไงอะ บี
คุณครับร้านยังไม่เปิดนะครับ
อ๋อพอดีว่าฉันจะมาสมัครเป็นเด็กเสิร์ฟกาแฟค่ะ
ถ้าสมัครเป็นเด็กเสิร์ฟกาแฟต้องรอเจ้าของร้านมาครับพอดีเจ้าของร้านไม่อยู่ตอนนี้ครับ อ๋อ พี่ออฟสวัสดีครับเนี่ยครับเจ้าของร้านมาพอดีเลยครับ คุณคนนี้เขามาสมัครเป็นพนักงานที่ร้านนะครับ
เอาออฟ เป็นเจ้าของร้านกาแฟที่นี่เหรอ
ใช่ ออฟเป็นเจ้าของร้านนี้แหละ ส่วนไอซ์จะมาสมัครเป็นพนักงานเสิร์ฟกาแฟใช่ไหม
ใช่ออฟ พอดีว่าช่วงเนี้ยไอ้ลำบากมากเลยอะ แล้วก็ไม่มีตังค์ใช้ด้วยงานก็ไม่มี ค้างค่าเช่าห้องมา2 เดือนแล้ว
ไอซ์คงจะลำบากมากสินะ คงจะลำบากกว่าตอนที่อยู่กับออฟอีกใช่ไหม
อืม
งั้นไอซ์อยากกลับมาอยู่กับออฟไหมล่ะ
เฮ้ย ได้จริงเหรอออฟใช่กลับไปได้จริงเหรอ
ใช่ ออฟจะให้โอกาสไอซ์ กลับมาอยู่กับออฟ
เฮ้ย
แต่ไม่เหมือนเดิมนะ เพราะว่าออฟเนี่ยจะให้ไอซ์เนี่ยไปอยู่บ้านพักพนักงานหลังร้านกาแฟ ออฟก็ช่วยไอซ์ได้แค่นี้แหละ เพราะว่าตอนเนี้ยออฟเป็นเจ้าของร้านกาแฟ ไม่ใช่เป็นเด็กส่งอาหารเหมือนเมื่อก่อน และตอนเนี้ย ผมเป็นเจ้านายของคุณ ส่วนคุณเป็นลูกน้องของผม พี่
ครับ
เดี๋ยวสอนงานน้องคนนี้ด้วยนะ
ได้ครับ
สู้ๆนะไอซ์ตั้งใจทำงานล่ะ
ออฟ